หลังจากที่บุกไปเอาชนะคริสตัลพาเลซถึงบ้านนะคะ1-0 แต่ก็ต้องแลกด้วยอาการบาดเจ็บของพ่อหมี ล่าสุดเนี่ยอาร์เนอร์สล็อตนะคะโค้ชลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาอัปเดตอาการบาดเจ็บของพ่อหมีอลิซอนเบเกอร์แล้วนะคะอาจจะต้องพักนานถึง 2-3 สัปดาห์นะคะแต่ก็ต้องรอเช็คอีกทีจากเกมเมื่อคืนเนี่ยที่ตอนที่พ่อหมีอลิซอนเบเกอร์เจ็บนะคะ ก็มีแอบหวั่นๆอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าที่มานั่งสำรองเนี่ยไม่ได้มีรายชื่อของเควินเคเลเฮอร์นะคะเพราะว่าเคเลเฮอร์นั้นป่วยนะคะก็เลยส่งยาลอสลงไปแทนแล้วก็ลงครั้งแรกด้วยนะ แต่ยาลอสนี่ก็สามารถเซฟไปได้และทำให้เราไม่ได้เสียประตูจนนำไปสู่3แต้มเมื่อคืนนี้ล่าสุดเนี่ยลิเวอร์พูลเอ็กโคก็ได้ออกมารายงานว่าอลิซอนจะต้องเข้ารับการตรวจสอบเพื่อสแกนความเสียหายหลังจากที่พลาดการลงเล่นไปแล้วเนี่ย2นัดในฤดูกาลนี้นะคะจากการบาดเจ็บที่ต้นขาด้านหลังซึ่งอาการดังกล่าวเนี่ยก็คล้ายกับเมื่อซีซั่นที่แล้วนะคะที่บาดเจ็บแล้วก็ต้องพักรักษาตัวถึง2เดือนอาร์เนอร์สล็อตกล่าวว่า
เราไม่รู้แน่ชัดว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่เรารู้ว่าคุณเดินทางออกจากทีมเหมือนที่เขาทำนั่นมักจะหมายถึงว่าเขาจะไม่อยู่ในทีมชาติบราซิล และผมก็ไม่คาดหวังว่าเขาจะอยู่ในทีมในเกมแรกที่เราเล่นหลังจากนั้นนั่นคือเกมเปิดบ้านพบกับเชลซี ในวันที่ 20 ตุลาคมนี้ผมคิดว่าเราคงต้องใช้เวลา 2-3 สัปดาห์ผมคิดว่าน่าจะเป็นกล้ามเนื้อที่ต้นขาด้านหลังของเขาอลิซอนเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเราและเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลก มันเป็นเรื่องเลวร้ายเสมอเมื่อเขาได้รับบาดเจ็บ ไม่เพียงแต่สำหรับตัวเขาเองเท่านั้นแต่ยังรวมถึงเราในฐานะทีมด้วย สิ่งที่เป็นลบสำหรับทีมไม่ใช่แค่ในตำแหน่งผู้รักษาประตูเท่านั้นแต่รวมถึงเกือบทุกตำแหน่งด้วย ก็คือเรามีตัวเลือกที่สองซึ่งดีมากด้วย คีวินคิลเลอร์ แสดงให้เห็นแล้วในฤดูกาลนี้ว่าเขาเป็นผู้รักษาประตูหมายเลข2ที่ดีอย่างชัดเจนเขาทำได้ดีจริงๆ
อาร์เนอร์สล็อตได้กล่าวขอให้หายไวๆนะคะพ่อหมีอลิซอนนะคะทั้งพ่อหมีทั้งลูกหมีเคลเฮอร์เลยนะคะก็ครั้งแรกของยาลอสนะคะเมื่อคืนนี้ทำได้ดีนะจริงๆเนี่ยเราอยากเห็นเพื่อนๆทุกคนนะคะพูดถึงยาลอสนะคะก็ฝากกดหัวใจฝากกดติดตามบันทึกเป็นรายการโปรดให้เราด้วยนะ